สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายโคมประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยประธานนำกล่าวผ่านทางออนไลน์คือกัลยาณมิตรจิราวดีศรีสุวรรณจากนั้นคณะสงฆ์พร้อมใจกันจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท่นบูชาและได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรภัทรา พาทริคาลาคิสนอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีถวายยารักษาโรคโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรดวงเนตรเจนวิจักรกุดโรพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์พิธีถวายผ้าป่าเนื่องในวันเกิดประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรจันทนีดวงประทีปพร้อมกันนี้ตัวแทนเจ้าภาพแต่ละคณะได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนภาคบ่ายพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์และนำอธิษฐานจิตฉลององค์พระประธานก่อนจะได้ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยโดยมีประธานคือกัลยาณมิตรสมศักดิ์กัลยาณมิตรธนพรสังวรจากนั้นเป็นพิธีถวายไทยธรรมมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรคำพั่วกัลยาณมิตรไตรคำนาวรังสีส่วนพิธีถวายกองบุญถนนทรัพย์อนันต์ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสำราญกัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุขทางด้านกัลยาณมิตรนูกัลยาณมิตรเวียงแก้วคูสกุลเป็นประธานนำกล่าวกองบุญสะพานทรัพย์อนันต์ในการนี้ทุกท่านได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ปอเหมาธรรมทิโตเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ